ครับสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Airwavy Official วันนี้ครับผมจะมาสรุปการอัปเดตของ iOS 13.4 ตัวเต็ม นะครับก็iOS 13.4 ตัวเต็มก็ได้ทำการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับในวันที่ไม่ใช่ดิ24 มีนาคม 9 โมงเช้าของสหรัฐอเมริกาแคลิฟอร์เนียนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เที่ยงคืน 25 มีนาคมของประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการ มีการปล่อย iOS 13.4 ตัวเต็มมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่ง iOS 13.4 ตัวเต็มนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะมากครับ ผมจะมาสรุปในคลิปนี้ครับอ้าวอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดทุกอย่างบนหน้าจออย่าลืม dislike ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคเราไปดูกันเลย ฟีเจอร์แรกนะครับที่มีการเพิ่มเข้ามาก็คือมีการเพิ่มคำสั่ง Siri หรือว่าเป็น คำสั่งพูดของ Siri เพิ่มมา 1คำสั่งก็คือSiri กลับหน้าจอหลักอะไรประมาณนั้นครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าแอปแอปได้แอปหนึ่งเลย สมมติเอาแอปนี้แล้วกัน Apple Support เนี่ยง่ายสุดละ แล้วก็คุณก็สามารถพูดหวัดดี Siri นะครับท่านผู้ชม ถ้ามันไม่ติดกดปุ่มแม่งไปเลย กลับหน้าจอหลัก โอเคนี่ครับจะอาจจะ delay หน่อยแต่ว่ามันจะทำได้นะครับอ่ะผมลองแอปอื่นบ้างเผื่อท่านผู้ชมไม่เชื่อ เอาเกมเลยเกมเลย Roblox Roblox <laughs> ไปเลย หวัดดี Siri ไม่ขึ้นอีกแล้ว กลับหน้าจอหลัก นี่ใช้ได้ทุกแอปครับท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ อะไรวะ แอปโง่ๆอย่างนี้ก็ได้ ผมจะลองในโฟลเดอร์มันใช้ได้ไหม กลับหน้าจอหลัก โอเคโฟลเดอร์ก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมสามารถกลับโฟลเดอร์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ค่อยมีคนใช้หรอกมั้ง <laughs> ไอโฟลเดอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแอปมากกว่าโอเค เราอย่าพูดมากทำเพลงไปฟีเจอร์ที่ 2 กันเลย ฟีเจอร์ที่ 2 นะครับก็คือมีการแก้ไขแท็ก เครื่องมือของเจ้าตัวเมลนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเมลนะครับก็มีการแก้ไขแท็กนิดๆหน่อยๆนะครับ เช่น การทำนู่นการทำนี่นะครับ การแชร์การ เขียนข้อความอะไรแป๊บนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่า iPad มันจะเกิดผลป่ะนะ ถ้าผิดพลาดอะไรประการใดขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม เพราะผมไม่มี iPhone ครับ <laughs> เศร้า อย่าดราม่าไปคลิปไปหัวข้อต่อไปเลย หัวข้อที่ 3 นะครับท่านผู้ชมก็สามารถแชร์ iCloud Drive Folder Sharing ได้นะครับซึ่งก็คือ เข้าไปที่ไฟล์แอปไฟล์ครับ จากนั้นครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปที่ iCloud Drive เลย แล้วก็เข้าไปเอาแชร์โฟลเดอร์เช่นแชร์ดาวน์โหลดก็กดคลิกกดแชร์ไว้ กดแชร์ไว้กดแชร์ที่โฟลเดอร์ที่ต้องการแล้วก็กดคำว่าแชร์ครับ แล้วก็จะมีคำว่า add people ครับ ก็คือสามารถ add คนเพื่อจะแชร์โฟลเดอร์ของเราใน iCloud Drive ก็ได้นะครับ เช่น เอาcopy link ก็ได้อ่ะส่งไปให้อีเมลนู่น เบอร์โทรนู่น เบอร์โทรนี่อ่ะกูแชร์ให้มึงนะ กูจะไอ้นู่นนี่นั่นนะ copy link แล้วลิงก์จะส่งไปให้ในอีเมลที่เราต้องการนะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดได้แล้วก็กดดาวน์โหลดอะไรประมาณนั้นครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดไปเลย การแชร์โฟลเดอร์ใน iCloud Drive นะครับก็คือถือว่าเป็นรูปแบบใหม่กันเลยทีเดียวนะครับโอเค เราไปดูฟีเจอร์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมฟีเจอร์ที่ 4 9 มีโมจิใหม่นะครับท่านผู้ชมว้าว มีโมจินะครับท่านผู้ชมก็คือรู้จักอยู่แล้วก็คือเข้าไปที่แอปข้อความครับ แล้วก็จะเห็นมีโมจินะครับท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดู 9 มีโมจิใหม่เลยครับ มีโมจิที่ 1 นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นมีโมจิรูปเจ้าตัวนี่ครับท่านผู้ชม รูปหน้า <gasps> หน้าแบบโอ้โหอลังการมากครับหน้าเจ้าตัวหน้าข้างบนนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับท่านผู้ชมนี่หน้าเจ้านี้เลย ต่อไปมีโมจิที่ 2 ที่เพิ่มมาใหม่ก็คือมีโมจิคนกำลังเล่น Mac คอมพิวเตอร์ Mac อยู่นะครับท่านผู้ชม มีโมจิที่ 3 ครับเป็นมีโมจิที่ชูมือข้างเดียวครับว้าว ทำนู่นทำนี่นะ ผมไม่เข้าใจอารมณ์ผมยังไม่พูดด้วยกันมิวจิที่ 4 ครับเป็นมิวจิเอกลักษณ์ของไทยครับก็คือไหว้ครับว้าวไทยแบบเอกลักษณ์ไทยและวัฒนธรรมไทยเลยนะครับมิวจิที่ 5 คือการไขว้แขนเป็นรูปตัว X เพื่อปฏิเสธครับท่านผู้ชมว้าวนี่ครับมิวจิที่ 6มิวจิตาลอยครับผมเรียกอย่างนี้แล้วกันครับ <laughs> มิวจิตาลอยยัดเข้ต่อไปมิวจิที่7นะครับท่านผู้ชมเป็นมิวจิเป็นโกรธแบบ ควันออกมาจากจมูกเลยครับโอ้โห มิวจิที่ 8 ครับท่านผู้ชมเป็นมิวจิที่มีความรัก มิวจิที่ 9 เป็นมิวจิที่เซอร์ไพรส์ปาร์ตี้ว้าวนี่ครับท่านผู้ชมเป็นมิวจิที่ 9 9 มิวจิที่มีการอัปเดตใหม่นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวไปดูฟีเจอร์ที่ 5 กันเลย ฟีเจอร์ที่ 5 นี้เป็นฟีเจอร์ของ iPhone นะครับไม่รู้ว่า iPad ใช้ได้เปล่าก็คือ สมมติไอ้นี่เป็น iPhone แล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็สามารถสั่ง Siri เวลาคว่ำหน้าจอ Home ได้ อันนี้สมมุติเป็น อันนี้สมมุติเป็นด้านหน้าของ iPhone ผมคว่ำไว้ แล้วผมก็สามารถพูดหวัดดี Siri สั่งการอะไรนู่นนี่ได้เกิดได้เลยนะครับท่านผู้ชมโอเค แต่ว่าตอนแรกที่ออกจากศูนย์ยังไม่สามารถทำได้หรอกผมท่านผู้ชมต้องไปตั้งค่านะครับท่านผู้ชมทำตามผมได้เลยนะครับท่านผู้ชมเข้าไปที่ setting เข้าไปที่ accessibility นะครับแล้วก็ไปด้านล่างสุดกดคำว่า Siri ครับท่านผู้ชม แล้วอันนี้คำสั่งนี้จะปิดอยู่นะครับท่านผู้ชมก็สามารถกด always listen for หวัดดี Siri กดเข้าไปได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ โอเค คุณก็สามารถคว่ำหน้าจอของ iPhone ของเรานะครับ แล้วก็พูดหวัดดี Siri ได้แล้วนะครับ โอเค ฟีเจอร์นี้ครับ ต่อไปเป็นฟีเจอร์ที่ 6 ครับท่านผู้ชม ฟีเจอร์ที่ 6 นะครับ เป็นแป้นพิมพ์ลัดของshortcut หรือว่า shortcut ของแป้นพิมพ์ Command C Command D Command อะไรต่างๆ ใน เนี่ยคีย์บอร์ดนะครับ สามารถ ประยุกต์ใช้กับแอปต่างๆ ได้ แอปที่ผมมายกตัวอย่างวันนี้ครับ เป็นแอป Photo ครับ ซึ่งแอป Photo นะครับท่านผู้ชมก็สามารถทำนู่นทำนี่ได้นะ นี่ครับเป็นแอป Photo นะ แล้วก็คุณสามารถก็เปิดคีย์บอร์ดของคุณมาเลย ถ้าคุณไม่มีคีย์บอร์ดก็ไปซื้อซะขายของอีลากู โอเคนะครับเชื่อมต่อคีย์บอร์ดก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค ขออนุญาตเชื่อมต่อคีย์บอร์ดแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับมาเลยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถใช้ shortcut ได้ เช่น shortcut ที่ผมจะแนะนำวันนี้ครับก็คือเป็น shortcut Command 1 2 3 4 เพื่อเปลี่ยนแท็บเมนูอื่นๆ 1 2 3 4 นี่ครับท่านผู้ชมจะเปลี่ยนเป็น year year ก็ 1 เปลี่ยนเป็น moment เปลี่ยนเป็น month ก็เปลี่ยนเป็น 2 เปลี่ยนเป็น day ก็เปลี่ยนเป็น 3 เปลี่ยนเป็น all photo ก็เปลี่ยนเป็น 4 นะครับท่านผู้ชมโอเค หลายท่านอาจจะมองไม่เห็นคีย์บอร์ดของผมนะครับท่านผู้ชมก็สามารถกด command แล้วก็ 1 เพื่อเปลี่ยนเป็นyear 2 ก็เปลี่ยนเป็นmonth เปลี่ยน 3 ก็เปลี่ยนเป็น day เปลี่ยน 4 ก็เปลี่ยนเป็น เขาเรียกว่า all photo นะครับท่านผู้ชมโอเคคงเข้าใจกันแล้วนะก็นะที่ผมเปลี่ยนไปเมื่อกี้ก็ตามที่ผมบอกแหละก็คือ command 1 command 2 command 3 command 4นี่ครับท่านผู้ชม ก็คือหรือว่ากด command ค้างไว้เพื่อดู shortcut ได้นะครับ ถ้าเราไม่รู้นะ นี่ครับท่านผู้ชมว้าวสุดยอดไปเลยนะครับท่านผู้ชม มีคำสั่งลัดตั้งเยอะแยะเลยนะครับ ที่ผมไม่ค่อยรู้นะCommand E นะครับท่านผู้ชมเป็น command ที่เป็น select mode ปุ๊บ คุณสามารถ select ได้นะครับท่านผู้ชม select ได้นั่นเองนะก็ นะ command E อีกครั้งก็ปิด select นะครับท่านผู้ชมหรือว่ากด command ค้างไว้เดี๋ยวผมดูด้วยเพราะผมโง่ไม่ใช่ละโอเค zoom in ครับท่านผู้ชมกด command บวกครับท่านผู้ชม command บวกบวกบวกลบลบลบ ผมสมมติว่าผมจะเล็งไปที่ภาพนี้เล็งภาพนี้นั่นแหละดีมากนะครับท่านผู้ชม command บวก command ลบก็เพื่อซูมแล้วก็ขยายหรือก็อะไรต่างๆนะกด command ค้างไว้มี shortcut อะไรอีกไหม แล้วก็ switch to for you นะครับท่านผู้ชม switch for you ก็กด option ไม่ใช่ดิกด control แล้วก็ 2 ครับท่านผู้ชมกด for you ได้ switch tab menu ไป for you กด control แล้วก็ 3 กดไปอัลบั้มแล้วก็กด control แล้วก็ 4 ไป search ครับ กด control 1 แล้วก็ไปหน้าหลักเหมือนเดิมนะครับ ผมจะกดอะไรให้ดูเลยครับ control 1 นะครับ ก็คือไปหน้าที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร หน้า photo ปุ๊บ control 2 ไปหน้า for you control 3 ไปหน้าอัลบั้มและ control 4 ไปหน้า search โอเค ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคงเข้าใจแล้วกันนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็โอ้โหเหงื่อแตกพลั่กเลยตอนนี้ แล้วก็มี shortcut อีกมากมายที่ท่านผู้ชมไม่รู้นะครับ เช่น Command N นะครับท่านผู้ชม กด Command N นะครับเพื่อสร้างแกลเลอรี่ใหม่ ปุ่ม Command แล้วก็ N กดไปเลย นี่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ไม่ใช่ดิตั้งชื่อแกลเลอรี่ใหม่ นะครับอัลบั้มใหม่เอาง่ายนะครับ เลือกได้นะครับว่าจะเอาอะไรปุ๊บกดไปเลยกด done แล้วก็ไปนี่ครับ แล้วก็เราจะได้แกลเลอรี่ใหม่ที่แบบโคตรจะ easy นะครับท่านผู้ชม โอเค ต่อไปครับ สามารถโคลนภาพได้โดยการเลือก เลือกภาพของเราอ่ะเออ นี่ครับ เลือกภาพอันนี้ครับท่านผู้ชม ภาพอันนี้ปุ๊บผมเลือกภาพอะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็กด Command D นะครับ เพื่อโคลนภาพใหม่ ท่านผู้ชมก็เห็นความแตกต่างนะครับ ก็คือมันมีอันนี้ 2 อันแล้วครับท่านผู้ชม แล้วครับท่านผู้ชมก็ มี 2 อันแล้วท่านผู้ชม หรือว่าผมจะโคลนภาพนี้ภาพนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นว่ามันเป็นอันเดียวอยู่ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ยังเห็นเป็นอันเดียวอยู่นะยังเห็นเป็นอันเดียวใช่ไหมโอเคท่านผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็กด Command D แล้วภาพจะเพิ่มเข้ามาครับท่านผู้ชมภาพก็เพิ่มมา2อันแล้วนี่ครับ โอเค ต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็ คีย์ลัดสุดท้ายก็คือเป็น Command F เพื่อไป search ก็ได้ เช่น search นู่น search นี่อะไรกันประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม กด Command F เพื่อไป search Command F เพื่อไป search ได้นะครับ ต่อไป ฟีเจอร์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมเป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมากที่สุดใน Mac เอ้ยไม่ใช่ดีใน iPadOS เลยก็คือการรองรับเมาส์นะครับท่านผู้ชมเมาส์ได้การรับได้ครับรับการรองรับแล้วท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมก็ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เป็นวิธีใช้เมาส์นะครับใช้เมาส์ของ iOS 13.4 นะครับท่านผู้ชมโอเคเมาส์นะครับก็สามารถทำนู่นทำนี่ได้นะครับท่านผู้ชมโอเค นี่ครับก็สามารถทำนู่นทำนี่ได้นี่อย่างเช่นเปิด setting อ่ะเปิด setting อ่ะกดทีวีกดนู่นกดนี่นะครับผมเลือกแบบ Mac ได้เลยใครที่เคยใช้ Mac ก็คือแบบ ดอกข้างล่างนะครับมันจะซ่อนอยู่ก็สามารถไปกดได้เลยนี่ผมจะเปิดแอปรูปภาพ ผมจะเอาแอปรูปแอปอะไรดีผมต้องเอาอ่ะผมเอา Safari มาควบคู่กับเจ้าตัวแอปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับท่านผู้ชมโอเค แล้วก็เลื่อนได้เลื่อนได้เปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับกดเลื่อนเลื่อนไป เหมือนคล้ายๆคอมเลยเอาง่ายนะครับท่านผู้ชม คุณก็สามารถเลื่อนโดยการกดคลิกค้างแล้วก็เลื่อนไปได้นะครับท่านผู้ชมใครมีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเลือกแอป แล้วก็ พวกเมาส์ในการใช้ของเจ้าตัว iOS 13.4 นะครับผมจะสอน trick อีกทีนะครับในคลิปหน้านะ trick ของเมาส์นะครับท่านผู้ชมว่าผมจะเจาะลึกเรื่องเมาส์เลยเอาง่ายนะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้สุดยอดมาก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้เมาส์นะครับท่านผู้ชมโอเค ไปฟีเจอร์ต่อไปเลยครับก็คือการควบคุมคีย์บอร์ดภายในแอปนะครับท่านผู้ชม จะเป็นแอปมันเป็นอะไรหรอก็คือ สมมติผมเปิดเข้าไป setting ครับท่านผู้ชม ผมก็ไปที่ general นะครับท่านผู้ชม general โอเค ผมเข้าไปที่ general แล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็ผมก็ที่ general เรียบร้อยครับ ผมก็สามารถใช้เจ้าตัวคีย์ด้านล่างท่านผู้ชม ก็คือ ผมก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ครับ กดเพื่อกดลงดาวลงได้เลยครับท่านผู้ชม ก็คือมันจะมีแบบเหมือนคล้ายๆคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ถ้าสมมุติเราไม่มีเมาส์อะไรประมาณนั้น เราก็สามารถใช้คีย์บอร์ดไร้สายนะครับ กดลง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 เกินไปละนั่นก็เกินไปแล้วนั่นก็เกินไปแล้วโอเค ขึ้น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 อ้าว จะอะไรกันแน่เนี่ยโอเค ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็นะไป Siri and Search นี่ท่านผู้ชมเห็นด้านขวาไหมท่านผู้ชมก็กดขึ้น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  จะเป็นประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชมก็นะเป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมากนะครับ เวลาเราไม่มีเมาส์นะครับท่านผู้ชมโอเคกด general นะครับ ไปที่ ประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชมก็คุณสามารถทำนู่นทำนี่ได้นะครับท่านผู้ชมใช้คีย์บอร์ดแล้วก็ใช้เมาส์อย่างเต็มรูปแบบใน iOS 13.4 นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อ่ะกดทุกอย่างบนหน้าจอวีดีไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่ดูกันมาจบด้วยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ Gentle นะครับในการเลื่อนได้นะครับท่านผู้ชม เช่นนี่ครับ